เมื่อไม่ได้น้องคืนมา แม่ก็ขอบริจาค ส่วนไหนที่เอาไปใช้ได้ แม่ให้หมดเลย ชีวิตนี้แม่ก็ทำให้น้องเต็มที่แล้วก็ที่สุดของชีวิตคนเป็นแม่ที่ให้ลูก
กอดตัวเองเอาไว้ให้แน่นกว่าเดิม
เพราะหนึ่งการให้อาจเปลี่ยนชีวิตของใครหลายคน Let Them See Love สองพันยี่สิบห้า ถ่ายทอดภาพยนตร์โฆษณา ขอบคุณอีกหนึ่งผู้ให้ที่เสียสละ ญาติหรือครอบครัวผู้ให้อนุญาตบริจาคอวัยวะที่อยู่เบื้องหลังการต่อชีวิตใหม่ให้ผู้ป่วย
ทุกช่วงไป
หลังจากที่ทำการปลูกถ่ายแล้วก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ถึงจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็สามารถใช้ชีวิตได้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะอะค่ะ
การบริจาคอวัยวะเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เสียหายเลยสำหรับตัวเราอะไรเงี้ยครับ
มันเหมือนเรามอบชีวิตใหม่ให้กับคนคนหนึ่งนะคะ มันคงไม่มีการทำบุญอะไรที่มากกว่านี้อีกแล้ว
ปัจจุบันยังมีผู้รอคอยอวัยวะมากกว่าผู้บริจาคอีกเป็นจำนวนมาก
ดิฉันอยากจะให้ทุกๆท่านเนี่ยนะคะได้ร่วมเห็นความสำคัญของการบริจาคดวงตา เพื่อที่จะทำให้ผู้ป่วยกระจกตาพิการเนี่ยได้กลับมาเห็นแสงสว่างอีกครั้งหนึ่ง
ร่วมเป็นผู้ให้บริจาคอวัยวะและดวงตา หรือสมทบทุนค่าใช้จ่ายในการปลูกถ่ายอวัยวะและดวงตากับสภากาชาดไทย